สวัสดีครับ อ่า คุณมาจากรายการอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชินอนซังเองนะคะ จาก Channel Chinonsan Minecraft ค่ะ
โอเคครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
เออวันนี้ขอไม่บอกนะคะ เป็น Secret อยู่นะคะแต่ทุกคนก็เรียกในนามชินอนซังนะคะอี
อ่าครับ โอเค ชื่อ channel ครับ เฮ้ย ไม่ใช่ อายุ อายุ
อายุสิบห้าค่ะ
อ๋อสิบห้า คิดยังไงครับ ถึงมาตั้งชื่อ channel นี้ครับ
ก็ตอนแรกก็เป็นคนที่ดูคลิปทั่วไปเนี่ยแหละ แต่พอไปดูคลิปของคนคนนึงมาปุ๊บ มันก็แบบมีแรงบันดาลใจว่า เอ้ย เราอยากเป็นเหมือนพี่คนนี้นะ
อ๋อครับ
ก็เลยเออทำการ cast เกม แล้วช่วงนั้นติด Sword Art อยู่ แล้วทีนี้ นางเอกตอนนั้นมันเป็นของกันเกียวออนไลน์ ชื่อชินอน ทีนี้เราไม่อยากตั้งชื่อแบบให้มันตรงตัว คือชื่อถ้าชื่อตรงตัวไปมันก็ไม่โอเค ก็เลยเออลองเปลี่ยนจากตัว
ครับ
S เป็น C H ชินอน แล้วก็ใส่คำว่าซังลงไป ก็ได้ชื่อ channel ชินอนซัง
ครับ
ส่วนไหมครับก็เล่นไหมครับ
อ่า โอเคครับ จุดเด่น จุดเด่นคือยังไง ทำไมถึงคนอื่นจะมาติดตามเราครับ ทำไมคนอื่นมาติดตามเรา
อืม
เพราะอะไรครับ
จุดเด่นคิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็ถึงเป็นผู้หญิงแต่แบบสไตล์การ cast จะออกแนวผู้ชายนิดหน่อย ไม่นิดอะ
อ๋อ
ก็คือจะ
จะชอบเล่นเกมผู้ชายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเล่นเยอะเลยอะ ตรงเนี้ย
อ่า คลิปแรกครับ คลิปแรกของ channel ครับ
คลิปแรกเป็นสร้างบ้านนะเป็นเล่น Minecraft Survival สร้างบ้านค่ะ Hi all สวัสดีค่ะทุกคนพบกับชินอนซังนะคะ กับเกม Minecraft นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้า นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่น
และคลิปคนดูมากที่สุดเหรอครับ
คนดูมากที่สุดรู้สึกจะเป็นคลิป Bounty Hunter นะคะ Bounty Hunter กับพี่ทูฟัสเตอร์นะฮะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ Two Fighter นะครับ <laughs> ไมค์เอ็กโคนิดนึงนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Talk Talk กับน้องๆนะครับ ก็ช่วงดึกนะครับ ในปาร์ตี้ผมมีใครบ้างเนี่ยแป๊บนึงนะ ในปาร์ตี้
อ่าเคยโดนด่าเคยโดนด่าบ้างไหมครับ
ก็โดนอยู่นะคะแต่ก็ ตอนโดนด่าตอนหลังๆก็เริ่มชินแล้วแหละยกเว้นจะด่าแรงๆก็อาจจะตกใจนิดหน่อย
อ๋อครับ โอเค ชอบนักแคสเกมคนไหนครับ
ที่เป็นไอดอลรู้สึกจะเป็นพี่ทูฟัตเตอร์ค่ะ
อ๋อคนเดียวเหรอครับ
อืมก็ถ้าเป็น caster ชายก็จะเป็นพี่ทูฟัตเตอร์ส่วน caster หญิงนี่ น่าจะเป็นพี่กิปุรินะคะแต่ว่าถ้าเอาตามตัวก็คือติดพี่ทูมากกว่า
อ๋อ โอเค แคสเกมมากี่ปีแล้วครับ
อืมรู้สึกจะประมาณเข้าสู่เดือนที่หกไม่ก็เจ็ดนะคะ
อ๋อครับคิดยังไงครับถึงมาแคสเกมครับ
ก็อยากดูอยาก อยาก cast เกมเหมือนคนอื่นบ้างเห็นคนอื่นเขาทำให้คนอื่นเขามีความสุขก็เลยอยากทำให้คนอื่นมีความสุขบ้างก็เลย มา cast เกม
อ๋อ โอเค โอเคครับ ก็ขอก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์อย่าลืมกด subscribe ด้วยครับ ผม ไปแค่นี้นะครับบายครับ